ได้ได้เห็นม้าวิ่งเลยอ่ะ
เราออกจากวัดบ้านถ้ำเราก็มาอยู่กันที่คุ้มดำเนินรีสอร์ท ราชบุรีนะครับเราจะมากินข้าวแต่เขามี จักรยานให้เราปั่นมีจักรยานไฟฟ้าให้ขี่ด้วย
จักรยานก็ รถไฟฟ้า
คันไหนว่างก็ขี่ได้เลยนะแค่มากินข้าวก็ขับรถได้เออ
ขอ ขอขับได้ไหม
นะ
ขอขับได้ไหม
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันบีมขึ้น
ไปบีมนั่งเดี๋ยวให้แม่ขับอ่าไปแล้วอย่าขับเร็วนะครับ เขาก็มีกฎกติกาเขียนอยู่นะครับให้ทำตามกฎเขาด้วยนะครับ
ไปค่ะเดี๋ยวแม่ขับ
ไปช้าๆก่อนไปดูสถานที่เออ <laughs> บีมชอบไหม อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าคันนี้ไม่ค่อยแรง
อ๋อแบตมันไม่ค่อยแรงเดี๋ยวเรา เราวนดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเราค่อยไปเปลี่ยนรถ <laughs> ป้ายป้าย
เป็นโชเฟอร์
อุ้ยกว้างอ่ะบีมดูดิมีทางแยกหลายทางเลย
ใช
นะ
่
ไม่ร้อนครับนี่เรามาถึงตอนห้าโมงแล้วตอนนี้เราขับชมรอบสถานที่ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
ไปเรื่อยๆไง
ใช่เราตามนี้ เดี๋ยวเราต้องสงสัยเราต้องไปเปลี่ยนรถครับแม่บีรถเราไม่แรง <laughs> โอ้โหเป็นไงมันไหมมันไหม มีแบตไหมมีแบตไหมนี่เปลี่ยนรถครับเราเปลี่ยนคันนี้เดี๋ยวป๋าก็จะขี่แบบเดียวกันตามน้องบีมไปรอด้วยรอด้วยรอด้วย
ทันมา
เอ้ยอันนี้ขี่ง่ายอันนี้ขี่ง่าย
ใช่คือไง
แรงด้วย โอ้บรรยากาศดีด้วยร่มรื่น
เลี้ยวขวา
โอ้เลี้ยวไปแล้วครับ
เดี๋ยวขับเอง
อ่า พอมันจะค่อนข้างไวหน่อยนะบี
นี่
ใช่
ต้องแบบค่อยๆบังคับอ่า เราเอาสกูตเตอร์เราไฟฟ้าเราเอามาปะ
ไม่ดีเนาะที่เนี้ยเขามีรถเยอะมาก
ดี เยอะ
หลายคันเลยอ่ะ
เลือกเอาเลยอาจะขี่คันไหน
ใช่ไม่ได้มีน้อยนะมีเยอะเลยอ่ะ
จักรยานเพียบเลยอะ
ไปอีกหนึ่งรอบ
จะเอาคันไหนอะดูดิโอ้โห โอ้แบตป๋าใกล้จะหมดแล้วครับตามคันบีมไม่ทันแล้วรอด้วยรอด้วย
บ๊ายบายไปแล้ว
อุ้ยมีเกน้ำมันบอกด้วยดูดิ ชิดซ้ายไว้ครับผมจะแซงชิดซ้ายไว้ผมจะแซง
ไป
ผมจะแซงให้ผมแซงไปก่อน ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว
ทำไมอยู่ดีๆฟ้าก็เร็ว
้ ชิดซ้ายไว้ แซงแล้วตอนนี้แซงแล้วแล้ว
โอ้ย
อืม
โอ้ย
บีมยักกดมิดทีเดียวมันพุ่ง <laughs> แม่ตกใจเลยโหเด็กติดใจครับขี่ไม่เลิก
ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปจักรยานชายหาด
ให้ บีมขึ้นก่อน
จักรยานปั่นสาม
อืม
จำได้ว่าปั่นยาก
ใช่ ป๋าปั่นนำ ไหวเบ้าไหวเบ้า ไหวเบ้าทำไมอดเอ็นอย่างนี้
อุ้ยมันยาวไป
ยาก
ขี่ยากมาก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ต้องระวังนะ
ห้ามปั่นใครห้ามปั่นใกล้คนอื่นครับ
ใช่
อ่า ไปยังงูครับไปยังงู สวัสดีครับ
ไปครับตอนนี้เราปั่นเปลี่ยนจักรยานมา
อ้า ว เริ่มรู้เริ่มรู้หลักเวลาเลี้ยวมันเหมือนเหมือนงูเลยอ่ะมันมันเลื้อยเหมือนงู
ใช่ ยึดยืน
ดูดิ ยางแบนเบ้า ยางแบนเบ้าบีม
ไม่เป็นหรอกมั้ง
แม่แม่นั่งอ่ะยางแบนเบ้าเอาแล้วเลี้ยวแล้วนะ
ไปเลี้ยว
ช่วยกันปั้นด้วยมันได้ขับเคลื่อน
ใช่ถ้าช่วยกันปั่นน่ะ
อ่า
ถ้าไม่ปั่นน่ะ
ถ้าไม่ปั้น
คนเดียวไม่ไหว
ใช่ถ้าไม่ปั้นมันช้ามันมันมันไม่เคลื่อนตัว ถ้าป๋าหันมายิ้มอ่ะ
ไม่ได้ คนหน้าผ่านมา อยู่
ตรงนี้แหละ
หมาอยู่ข้างหน้า
บีมรอบเดียวก็พอมั้ง
ไม่เอามันสนุก
มันสนุกอ่ะโอ้เดี๋ยวไปกินไปกินข้าวนี่อร่อยเลย
ใช่เพราะหิวไง
นี่ไม่ได้ยิ้มนะ นี่หอบ <laughs> นี่บีมเขาจะลองเปลี่ยนเป็นคันนี้อาจจะบังคับง่ายกว่าเดิม
สองสาม
ไป
ดีขึ้นไหม
ไป ได้ <laughs> พอมาเริ่มเคลื่อนตัวงี้เฮ้ยอันนี้อันนี้
นี่บังคับง่ายกว่าสาม
ใช่ใช่อันนี้บังคับง่ายว่า
ครับคุณปั่นไป
เหงื่อแตกเลยอะ เดี๋ยวไปวนก็ได้วนก็ได้วนวนให้รอบหนึ่ง แม่ต้องช่วยปั้นด้วยแม่รถไม่วิ่ง
ปั่นอยู่นี่
<laughs> เหมือนคุณไม่ปั้นเลย จ้วงเข้าเราจะถึงเส้นชัยแล้วทุกคน
ไปไปไป
เลี้ยวซ้าย
หน่วยเสือหมอบหน่วยเสือหมอบ
ไป ไป
ไปหน่วยเสือหมอบ
เดี๋ยวขี่ม้าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนขี่ม้า ม้าพยศ ไป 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 เขาเข้าต้นไม้แล้วไป ไป โอ้ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหใช้แรงเยอะครับใช้แรงเยอะโอ้โห เหงื่อแตกเลยครับ ไปกินหญ้า ไปกินหญ้า รอบเดียวพอนะม้าตัวนี้มันพยศมาก
พยศคืออะไรอ่ะ
ไปเลยครับไปก่อนเลยอย่าตามไปทันแน่นอน
เนี่ย มันดื้อมันดื้อ
พยศคืออะไรอ่ะ
ดื้อมาดื้อ
อ๋อ
ไปแล้วตอนนี้เราตามมาครับหมาคุณลงข้างทางแล้ว
ชิดเกินไป
เบาๆ เอาได้ได้ มาวิ่งไปได้
เอาหมาจอดก่อน บังคับยาก ปา
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันก่อน
ไปครับ
นี่สนามขี่รถก็อยู่ข้างๆกับร้านอาหาร
วะ
ไปเลือกโต๊ะนั่งก่อน โซนข้างนอกเต็มนะเราไม่ได้จองโต๊ะตั้งแต่ตอนเรามา
อุ้ย
เออ
นี่
ตกใจนึกว่าคน นี่เชื่อป่ะตอนป๋าเดินเข้ามาป๋าคิดว่าคนจริงนะ
เออ
นั่งรอคิวนึกว่านั่งรอคิว
นี่ใครมาแนะนำมาจองโต๊ะไว้ก่อน
จองโต๊ะก่อนโต๊ะเต็มเร็วมาก
ไปไปครับ
ถ้านั่งนอกจะมีน้ำตกนะเห็นน้ำตกสวยเลย
ดี
โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีดูดิ
บาง บางก็
เดินออกไปได้ครับ
บางก็บางก็
โอ้ แจ๋วเลย โอ้
นี่เลยคิดเลย
มีให้อาหารปลาด้วย อ่าคุณระวังล้มนะนี่โซนห้องแอร์โซนห้องแอร์นี้มีคนน้อยส่วนใหญ่เขาจะนั่งตรงน้ำตกชมวิวบรรยากาศดี อ่า ใช่มีดนตรี โอเคก็ดีเหมือนกันนะร้อนๆมาเย็นดี อาหารมาแล้วครับนี่กุ้งอบวุ้นเส้นดูผัดไทยดิโอ้ จานบึ้มๆเลยอ่ะโอ้
ข้าวได้ไงก็ต้องกิน
สลัดกุ้ง
อุ้ย
ข้าว
กรอบ
กูกูชุบแป้งทอดอยากกินอ่ะ
ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับ
ได้เดี๋ยว
น้องบีมโซโล่แล้ว โอ้โหเด็กกินเยอะเลยครับ นี่กุ้งชุบแป้งทอดที่มากับสลัด อ้าว
นี่ ตัวใหญ่
อืมกุ้งอร่อยนี่เลย
ร้อนเปล่าร้อนเปล่า โอ้ ผัดไทยครับผัดไทยอร่อยมาก
อร่อย
เป็นไงแจ่วไหมดีไหมน้ำสลัด หมึกแดดเดียว หมดแล้วอาหารที่เราสั่งไป ป้าชิมแล้ว เหนียวนึบหมึกสดเลย นี่เรากินอิ่มแล้วก็มาให้อาหารปลาต่อครับ เลย
อ้าวอ้าวหรือว่ามันเป็นแบงค์พลาสติกไม่ใช่แบงค์กระดาษ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เราได้มาแล้ว
คุ้ม
สองกระป๋องเลย นี่นี่ปลาแรดตัวใหญ่ โอ้เพียบเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วคันนี้ให้ต่อเนื่องให้ต่อเนื่อง อ่า โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โหนี่นี่นี่คุณหว่านข้าวอ่ะ อืม นี่เรามีสองป่อง โอ้ยเขาตกใจ นั่นแหละ เขาได้กระจายกันไป โอ้โห ดู
ใหญ่มาก
ดูตัวดิ
ป้า
นะ
อย่าให้ถังร่นนะ
อย่าให้ถังหล่นลงไปนะ ว้าว
หมดแล้ว
โอ้โหเขากินไม่มันนะแต่กินเรื่อยๆแป๊บเดียวหมดเหมือนกันโอเค วันนี้เราก็ไปเที่ยวมาสองที่นะวัดบ้านถ้ำกาญจนบุรีแล้วก็ดิ่งตรงมาที่คุ้มดำเนินราชบุรีโอ้โหอยู่ไกลคนละซีกโลกเลยก็สนุกมากมายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายป้ามีกังหันน้ำด้วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำบำบัดน้ำบำบัดน้ำเสีย
เขาไม่ได้เปิดอ่ะ
ไปแล้ว